ตีนะ
ไงเพลงกู stand
เฮียเลย โอเคแป๊บนึงกูสับ deck แป๊บ deck บัสเตอร์เบดล่ำให้กูพร้อมแล้ว แต่ก่อนอื่นก็ต้องเปิดดู top ขอดูบนมือหน่อยซิว่ามือกู โอเค กูเลือก กูเปลี่ยน3
ยังดีที่แม่งกันไม่เปลี่ยนได้ ไม่งั้นแม่งเล่นกันยาวอ่ะกว่าจะหาเกต
Vanguard มีไว้เพื่อเปลี่ยนแต่ Battle Spirit ไม่มีคำว่าเปลี่ยน อุ้ยชี้ยโอเคคำเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วกัน โอเค Stand up the Vanguard อันตราย
เริ่ม ก่อน
โอเคก็เริ่มก่อนแล้วกัน
ไปเริ่มก่อน
Stand and draw ไปเริ่มด้วยไรหญิงยิ่งใหญ่ไปเลย วิ่งเข้า เอฟเฟกของ ตัวเริ่มต้นคือได้ตัวการ์ดหนึ่งใบ หลังจากนั้น call rear guard ดีไหม หรือจะไม่ call ดี call ไม่ call ดีกว่าผ่าน turn
เออแอนดรอ แล้วด้วยจิ้งจอกนี่ ขยับลงมาตรงนี้แล้วกัน
อ่าฮะ
แล้วบูสและโจมตี
ไม่ป้องกัน
เช็ค
ไม่มี trigger
อือฮึ
แล้วไงต่อ
จบแล้ว
โอเค draw เหี้ยอะไรเนี่ย heal trigger จะหมด deck อยู่แล้วไอ้เซส ไร ตาลุงหน้าโง่ หลังจากนั้น call ใบนี้ลงมา แล้วก็เอฟเฟกของใบนี้ counter blast 1 call rear guard จากบนมือของคุณ ไม่ที่คอสที่เกรด ที่ไม่เกิน1ที่ หนึ่งใบที่เก๋ หนึ่งใบที่เกรดไม่เกิน vanguard ของคุณ ถ้าทำการ call เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ unit นี้ได้ รับ 3,700 turn counter blast กู call เป็นตะลุง อีกตัวหนึ่ง แล้วกูได้จั่วการ์ดอิชิไมจะ draw
โอ้จัวได้คิวนี่ฮาเลยนะ
มึงรู้ไหมว่าต้นเทอมกูจั่วได้ทิวมากูจั่วได้ฮิวมาแล้วไม่ต้องมาชมหรอกไอ้เหี้ย ไป ไอ้เหี้ยกาตี
ไปป้องกัน
โอเค เช็ค
เออ
ไปไอ้เหี้ยกาดอีกใบตี
ไปป้องกัน
heal trigger อะไรเงี้ยเหลืออะไรวะ
แตน
แต่ trigger
ครับผม แตน แอน รอ
อือฮึ
ไป
แล้วไงต่อ
พอยิงไฟ
อือฮึ
บูสแล้วตี
ไม่ป้องกันไม่ป้องกันไม่ป้องกัน
ใส่แวนการ์ด เอ็ก เกอร์
ฮะ
ฟูหนึ่งดาเมจ
ให้คิว trigger เนาะโอเคกูเช็ค
เอาสมหลังให้นี้
ไม่มี trigger
ตีใส่ตาลุงที่เป็นเลีย
โอเคลุงแกแตก
จบเถอะ
โอเค start step stand and draw โอเค เอาแล้วนะไรยัง ริ่งใหญ่อันเฟรดออรี่ อิมเจอรี่กิฟฟอส สวมใส่ ให้แวนการ์ดเพราะกูกดเทคมันไม่ได้เพราะกูไม่มีบัตเตอร์เบด หลังจากนั้นออกมาเลยบริวารของฉัน กาดาตินทั้งสองใบ
มือชิบ
It's time to หมาหมู ขอประเมินด้วย ไปเลย อันเฟดโอลี่ ตี
ป้องกัน
ฮวินได้เช็ค first check critical trigger second check draw trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบ power ให้กับแวะ
ทิกเกอร์
power กับ rear guard critical ให้ van
แบนเดี๋ยวส่งหลังให้แบน แวนยืน14,000
ชิบหายเฮียกะไอ้เฮียกาลาตินกูไอสัตว์กูไม่ลงตัวเฮียเลยวูดได้แม่งเลย ผ่านเธอแล้ว ไอ้เฮียกูไม่ลงตัวเฮียเลยบูดกาลาตินเลยสัตว์เอาอันเฟดโอลี่ตีสองที่ข้อ
ไลท์ชิรายุกิ
ปันตอนนี้มันมีกี่ damage อะ3 damage ใช่ไหม
ไลท์เจเนเรชั่นโซน
ตอนนี้มันมี3 damage ใช่ไหมปัน ปัน
ชิรายุกิ
มึงมี3 damage ใช่ปะ
ลงมา ลงมา
เฮียกูถามไม่ตอบไอ้เฮีย
ก็บอกว่าใช่
แล้วไงต่อปัน
นะ เราสามารถจากนั้นคอลงมาตีเป็นหนึ่งอัตบาสหนึ่ง บวก2,000
โนจิกันกระไต ไตไกสัน
แม้ความสามารถของการนี้
บูมบูมบูม
ราชายุกิ โอชั่นเดกา
เอาไงต่อปันเฮ้ย เมื่อไงต่อเอาไงต่อ
เอส ส่งการ์ดนี้จากดอกไปใต้กอง เรยุกิบวก3,000
อ่าฮะ
เรยุกิตี วันการ์ด
Intercept
จากนั้น เป็น26
15พี่
กัน
20พี่ว่าไง
23กูเข้าอยู่กู26
อ๋อ26อ่ะงั้นเหรอ
3เอ้ยเดี๋ยวกันนะมึงปั๊บไอ้ฟุกการเท่าไหร่นะ20ใช่ไหม
อือฮึ
มือ
ฮะ
13 13คือ2ใบ
สองได้เข้านะ
กันแค่นี้ใช่ไหม
มึงกูกันแค่นั้นกูกันแค่20
เดี๋ยวเช็ค
ฮะ
ส่งผลทั้งหมดให้แวน ตานทิกเกอร์ตานเชลกิส่งผลทั้งหมดให้แวน ตานทิกเกอร์ ตานนี่ส่งพลังให้ชิรายุกิ2ขีด
สองขี้เข้าไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยมันมี trigger
ชิรายุกิตีอีกนั่ง
เท่าไหร่
ตามรับตึง ตีกันรับตึง14
กระตินแตก
นะท่าน บูสโจมตี
15 พี่ว่าไง
8 8มา อาการนี้โจมตีนี้ไม่ฮิต ไม่ฮิตนะ หาย จากนั้นความสามารถเมื่อจบเทิร์นนำเชือกยุกิขึ้นมือ
โอเคจบ turn แล้วใช่ไหม ฮับปรัน
จบแล้ว
โอเค stand and draw โอเค กูก็ call ไปนี้มาแล้วก็เอฟเฟกต์มัน counter blast หนึ่ง call rear guard call ไปนี้มาแล้วก็กูได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ call วิงเกาลงมา
ขึ้นอ่ะ
แล้วมันการ์ด attack คือ
ไม่ป้องกัน
twin drive check first check critical trigger
สอง
power ให้กับใบนี้ critical ไอ van second check
ไม่คิดสองหรอก ที่ก็เกิดส่งผลทางในแวน
วิงเกาตีใส่ rear guard
ใช่ไหม เท่าไหร่
ตอนนี้มันได้จาก critical trigger มา
เอาตรงนี้ป้องกัน ไม่ดีกว่าปล่อยมันไป
ผ่านเธอแล้ว
อ่า อ่า ต่อ
เราจะกินกระต่ายใดใคร
จากนั้น
สัน
สไปร์
ตอนนี้มี5 damage เหรอหรืออะไร
ดาเมจ
มี5 damage อ่ะปัน
การคอ
ตอนนี้มีกี่ damage อ่ะ
อ่าไม่ได้อะไร
5 ไอ้เหี้ยก็ไม่ชัดไอ้เหี้ย ตอนนี้กู4 damage เชี่ยแม่ง Strike Generation text แม่งยาวชิบหายเลยสัตว์
อะไร
เหี้ยเทคใหญ่ยาวชิบหายเลยเหี้ย
คอลงมา ทำไม
เทคมึงยาวกว่ายูกิอีกนะไอ้เหี้ยมึงรู้เปล่า
ไปที่ชื่อปัญหา ไอโฟมแป๊บนึงนะ เงื่อนไขมันแบ่งเป็นสองแบบ คือถ้าหากว่าอากุมเป็นชื่อเหมือนกัน เทมก็จะยาว ถ้าไม่ใช่เทมก็สั้น พอเชื่อยูกิ
อ่าฮะ
สามารถ เอสเอาเข้าไปเอาชิรายุกิเข้าไปใหม่
ตอนนี้กูไม่น่ารอดอะไรเหี้ย
บูสแล้วโจมตี
อืม มีเท่าไหร่อ่ะ
ห้าเอง
15 10พี่ว่าไง
แล้วความสามารถ มันอยู่ไว้ใต้กอง ทีนี้ของคุณโจมตีมันกาดถ้าอยู่นี้บูสอยู่ และการโจมตีนั้นไม่ฮิตสามารถจ่ายคอถ้าจ่าย ไม่มีหงาย กูได้โซชาร์จ ไม่ทำละกัน บูสและโจมตีใส่บรรยากาศ
เท่าไหร่
16เอง
16ใช่ไหม16 5พี่5พี่ว่าไง
ไปแม่งเลย26
26ใช่ไหม20
ลองได้นะ
อ่า
ยูทิเกอร์ วูหนึ่ง
ไอสัตว์เฮ้ยฟื้นฟูไอ้เหี้ย
รอให้แวน มึงมีเท่าไหร่ดาเมจอ่ะ สี่ใช่ไหม
แค่
ดาเมจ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 
23 4 4 4 4กูมี4
ไม่เข้า
จบเธอแล้วใช่ไหม
จากนั้น เอะขึ้นมือ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ S A S G จบเทิร์น
จบเธอแล้วสิเนาะ And draw เย้ เย้เฮ้ย ไล่ทับ อีมาจาดารีกิฟฟอสให้กับวิงเกา
ครับ
ไอ้สัตว์มึงจะได้เห็นวิงเกาอีมาจารีกิฟไอ้เหี้ย มึงจะได้เห็น พลังของวิงเกาไอ้สัตว์ฮะ
มึงกูก่อน เอามึงกูก่อน
โอ้พ่อมึงเหอะไอ้เหี้ย มือมึงเหี้ยขนาดนั้นวะน่ะ ไป ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเอาไปนึงแป๊บนึง
ไป
limit break ตัวบาร์ มึงตีใส่แวนใช่ไหมทิ้งชาโยกิแวนมึงลบ20,000
ควยเหี้ยพ่อมึงเถอะไอ้สัตว์
ไม่หมดครับป้องกัน
ไอ้เหี้ยมันมีติ๊ก
33แวน
เหี้ยมีติ๊ก
ไอ้ 31แวน
ไปวิ่งเกามึงตีใส่ แหวนมึงเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
แวน11,000
ตีใส่แหวนไอ้เหี้ย
1ทิ้งชาโยกิ ไม่ได้ไม่น่าได้ ตีมาใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูแพ้แล้วไอ้สัตว์กูยอมแพ้อะไรไอ้สัตว์ควยเหี้ยมือมึงเหี้ยขนาดนั้นกูยอมแพ้อะไรไอ้สัตว์มึงไม่ต้องมาเล่นกูไล่เหี้ย